กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับ มีพระสวยๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมเอาจะถูก <coughs> เป็นพระชุดเลี่ยมเงินนะครับเป็นพระชุดเลี่ยมเงินแล้วก็เอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับชมแก้เหงานะครับในวันอาทิตย์นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับเจ็ดห้าหกนะครับหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ดูให้ชอบนะครับจะดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหนก็ add ไลน์มานะครับเดี๋ยวขอรูปเพิ่มเติมได้ที่ทางไลน์นะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาพบกับ องค์แรกเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกนะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมจับขอบเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับเลี่ยมจับขอบเงินสวยๆแบบนี้นะครับเนื้อมีมวลสารนะครับอขอพูดไวๆหน่อยแล้วกันนะครับไปไวๆนะครับพระเยอะนะครับ ความจำจะเต็มนะครับ <laughs> นะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเลี่ยมจับขอบเงินแบบโบราณนะครับชอบ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ที่สองนะครับเป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินนะครับองค์ที่สองนะครับต่อไปวัดระฆังองค์ที่สามนะครับนี่ครับ วัดระฆังองค์ที่สามอันนี้เป็นเลี่ยมเงินสองชั้นนะครับวัดระฆังองค์ที่สามเลี่ยมเงินสองชั้นนะครับถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนนะครับ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับวัดระฆังองค์ที่ห้านะครับเป็นเนื้อผงลงรักเก่านะครับนี่ครับองค์ที่ห้านะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่หกนะครับนี่เนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับวัดระฆังองค์ที่หกนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับวัดระฆังองค์ที่เจ็ดนะครับนี่ครับผม เป็นเลี่ยมเงินสองชั้นนะครับพี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพระสมเด็จอ่าเป็นพระเลี่ยมเงินสองชั้นนะครับถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหนนะครับถูกใจองค์ไหน add ไลน์มานะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ครับเนื้อสวยๆนะครับอ่าองค์ที่เจ็ดนะครับอ่าต่อไปนะครับองค์ที่แปดนะครับนี่ครับองค์ที่แปดนะครับวัดระฆังนะครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยถูกใจ add ไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับชอบ add ไลน์มาได้เลยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับผมเป็นพระกุสนิมแดงนะครับหน้าบันอยุธยานะครับเลี่ยมหายกซุ้มหัวสิงสวยๆนะครับนี่ถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นพระร่วงสนิมแดงนะครับพระร่วงสนิมแดงขออนุญาตพูดไวๆนะครับมีประมาณ ร้อยองค์ได้นะครับพระเลี่ยมเงินนะครับร้อยกว่าองค์นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะแอดไลน์มานะครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ครับผมอ่ะนะครับนี่ครับชอบแอดไลน์มานะครับอ่ะพระร่วงสนิมแดงนะครับหลังแตกลายงานะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นพระอ่ะนี่ครับพระท่ามาปางไอพระอะไรนะซุ้มพระปางลพบุรีนะซุ้มซุ้มพระปางลพบุรีนะครับเป็นเนื้อชินเงินนะครับเลี่ยมเงินหนาๆยกซุ้มหัวสิงสวยๆนะครับถูกใจแอดไลน์มาเลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่คุดผีเสื้อนะครับอ่ะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่คุดผีเสื้อนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆนะครับอ่าพระยอดขุนพลลพบุรีชินเงินนะครับนี่องค์นี้พระยอดขุนพลลพบุรีชินเงินนะครับขออนุญาตพูดไวหน่อยนะครับเพราะมีพระเยอะนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับนี่ครับอ่าพระอ่าชินเงินนะครับบัวสองชั้นชินเงินสุโขทัยนะครับองค์นี้บัวสองชั้นชินเงินสุโขทัยเนื้อสวยๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นพระปทุมมาศนะครับเนื้อชินเงินเหมือนกันนะครับพระปทุมมาศสุพรรณบุรีนะครับนี่เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับพระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับอันนี้พระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินสวยๆเหมือนกันนะครับนี่ครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามวัดสะพานสูงรุ่นร้อยปีนะครับรุ่นร้อยปีนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอ่า อี พี นี้ก็รวบรวมพระเลี่ยมเงินทั้งหมดนะครับให้พี่ๆได้ชมกันนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับปีสองสี่แปดสองนะครับหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองนะครับเหรียญสวยๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับยกซุ้มหัวติ่งด้วยนะครับถูกใจแอดไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้พระกิ่งคลองตะเคียนนะครับพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับเนื้อเก่าๆสวยๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆพร้อมห้อยนะครับชอบแอดไลน์มาเลยครับ ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับนี่ครับ หลังตัวหนังสือสวยๆนะครับสภาพใช้หน่อยแต่ก็สวยนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับพระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับ พายคู่ตัดเดี่ยวนะครับผมอันนี้เป็นกุมารทองไม้แกะนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนี่ครับขออนุญาตไปไวๆนะครับขออนุญาตไปไวๆนะครับพระมีเยอะหลากหลายมากนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลังพระอาจารย์ทิมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับเนื้อสวยๆเลยถูกใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่พายคู่ตัดเดี่ยว องค์ที่สองนะครับองค์นี้พายคู่ตัดเดี่ยวองค์ที่สองนะครับเนื้อสวยๆเหมือนกันนะครับเนื้อสวยๆเหมือนกันนะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้นะครับชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับชุบทองเปียกทองด้วยนะครับยกซุ้มหัวสิงนะครับยกซุ้มหัวสิงพระปิดตาสายเขาอ้อนะครับพระปิดตาสายเขาอ้อนะครับงาแกะนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับกะลาแกะพระราหูนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเม็ดแตงสวยๆแบบนี้เลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับเลี่ยมเงินสวยๆนะครับเหรียญสวยคมชัดนะครับเหรียญสองสี่แปดสี่นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเนี่ยลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสวยๆเหมือนกันนะครับถูกใจ add ไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสิงห์ข้าวหลามตัดหลวงพ่อเดิมนะครับอ่าสิงห์ข้าวหลามตัดหลวงพ่อเดิมนะครับงาเก่าๆช้ำๆนะครับนี่เลี่ยมเงินหนาๆนะครับถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเสือยิ้มนะครับหลวงพ่อปานนะครับเสือตัวเล็กน่ารักนะครับอ่านี่ตัวที่หนึ่งนะครับชอบองค์ไหนแคปหน้าจอมานะครับอันนี้เสือตัวที่สองนะครับเสือที่ตัวที่สองก็สวยนะครับนี่ครับสวยเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้เสือตัวที่สองนะครับ ชอบ add ไลน์มานะครับต่อไปนะครับเป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมรักแดงๆเก่าๆมันๆแบบนี้เลยนะครับรักแดงๆเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆถูกใจ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเบี้ยแก้หูทองแดงนะครับลงรักเก่าๆเลี่ยมเงินหนาๆนะครับถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ไอ้ลูกที่สองนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยถูกใจ add ไลน์มานะครับ ต่อไปนะครับเป็นลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับอ่ะลูกอมใหญ่นะครับลูกอมใหญ่อ่ะไซส์ใหญ่นะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเบี้ยแก้หลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะครับอ่าเป็นเบี้ยแก้หุ้มเงินนะครับเป็นเบี้ยแก้หุ้มเงินเก่าๆเลยนะครับอ่า add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้สิงห์ตัวที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าถูกใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้าอันนี้ตัวที่สองนะครับสิงงาแกะเก่าๆนะครับอันนี้สิงงาแกะเก่าๆช้ำๆเลยไปไวหน่อยก็ขออภัยนะครับไม่ทันยังไงต้องขออภัยนะครับตัวที่สองนะครับ อ่าตัวที่สามนะครับอันนี้ตัวที่สามนะครับสิงตัวที่สามนะครับอ่าสวยๆนะครับอ่าต่อไปนะครับตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ตัวที่สี่นะครับสินสวยเลยนะครับตัวที่สี่นี้สินสวยนะครับอ่าต่อไปนะครับตัวที่ห้านะครับผมนี่ครับตัวที่ห้าเป็นโคชสิงห์นะครับตัวที่ห้าเป็นโคชสิงห์อาจารย์เฮงนะครับอ่าตัวที่หกนะครับต่อไปก็ตัวที่หกโคชสิงห์เหมือนกันครับเป็นโคชสิงห์อ่าอาจารย์เฮงไพวันนะครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่าตัวที่เจ็ดนะครับนี่ครับตัวที่เจ็ดนะครับมันๆเลยนะครับตัวที่เจ็ดถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับอ่าตัวที่แปดนะครับติดหลวงพ่อเดิมตัวที่แปดนะครับอันนี้ตัวที่แปดนะครับอ่าตัวที่แปดนะครับอันนี้ตัวที่เก้านะครับนี่ตัวที่เก้าสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆ add ไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่ตัวที่สิบครับตัวที่สิบนะครับตัวที่สิบอันนี้ อ่าตัวที่สิบนะครับสิงห์สิบตัวนะครับอันนี้เป็นพระพิฆเนศงาแกะนะครับพระพิฆเนศงาแกะเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับถูกใจ add ไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดอเออหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับอ่าปั๊มกระแทกเก่าๆแบบนี้นะครับ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่าต่อไปนะครับพระกูกันบ้างครับพระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับอันนี้พระหูยานลพบุรีเนื้อชินเงินนะครับอ่าต่อไปนะครับก็เป็นพระมเหสวนชินเงินครับนี่ครับพระมเหสวนเนื้อชินเงินอันนี้ด้านหลังนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยต่อไปเป็นหน้าปกนะครับหน้าปกเนื้อชินเงินเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับถูกใจ add ไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับต่อไปเป็นพระร่วงนั่งนะครับสนิมแดงนะครับเป็นพระเท่าพระร่วงนั่งสนิมแดงลพบุรีนะครับ อ่าต่อไปนะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับนี่พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่เก่าๆมันๆสวยๆเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับพระขุนแผนพายคู่ตัดเดี่ยวนะครับพายคู่ตัดเดี่ยวองค์ที่สามนะครับอันนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นงาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับงาแกะหลวงพ่อเดิมเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับเป็นงาแกะนะครับเลี่ยมเงินสวยๆนะครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับต่อไปเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อสำริดนะครับอ่าเนื้อสำริดเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับถูกใจ add ไลน์มาครับพี่ๆพูดไวหน่อยต้องขออภัยนะครับพูดไวหน่อยต้องขออภัยนะครับจินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับจินราชพิมพ์โดจีนพิมพ์แต่งมีสององค์นะครับมีองค์กระไหลทองกับองค์ธรรมดานะครับ อ่าถูกใจ add ไลน์มาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับเนื้อสวยๆแห้งๆเลยนะครับพิมพ์ขี่ไก่นะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับเลี่ยมเงินสวยๆหนาๆนะครับนี่ครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำบนนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้พระผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณยอดโถเป็นเนื้อชินเงินนะครับเลี่ยมเงินสวยๆเหมือนกันนะครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับพี่ๆศูนย์ หก สี่นะครับ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับราหูนะครับราหูหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเป็นเนื้องานะครับราหูเป็นเนื้องานะครับเลี่ยมเงินละหนาสวยๆเลยจ้าเลี่ยมเงินละหนาสวยๆนะครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้หลวงพ่อทับวัดทองพิมพ์พิมพ์ปางซ่อนหานะครับหลวงพ่อทับวัดทองพิมพ์ปางซ่อนหาสวยๆนะครับ add ไลน์มานะครับพี่ๆถูกใจนะครับถูกใจองค์ไหน add ไลน์มาเลยครับอ่าศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นพระหูยานลพบุรีนะครับพระหูยานลพบุรีนะครับนี่เนื้อชิ้นสวยๆนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับมีสององค์นะครับมีสององค์ นะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับพระหูยานลพบุรีนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับถูกใจ add ไลน์มาเลยครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับอันนี้ชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับพิมพ์พระรอดเลี่ยมเงินเก่านะครับ อ่า พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับองค์นี้พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับไปไวต้องขออภัยนะครับไม่ทันยังไงก็โทรมาสอบถามนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเลี่ยมเงินสวยๆนะครับอ่าหลวงพ่อกันเลี่ยมเงินสวยๆบล็อกสายฝนนะครับบล็อกสายฝนนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไปนะครับเป็นอ่านะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินถูกใจ add ไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชินราชใบเสมานะครับชินราชใบเสมาเนื้อชิ้นเงินนะครับเลี่ยมเงินพร้อมห้อยนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเหรียญหล่ออ่าเหรียญหล่อนะครับหลวง เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเลี่ยมเงินนะครับเลี่ยมเงินนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับพระปิตาหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับเลี่ยมเงินหนาๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเลยนะครับถูกใจ add ไลน์มานะครับอันนี้ก็วัดสะพานสูงอีกองค์นะครับองค์นี้สวยนะครับ อ่าองค์นี้สวยนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆอ่าศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับอ่าศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับอ่านี่ครับผมเตารีดหลวงปู่ทวดสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ด ห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับอ่าขุนแผนหลวงปู่ทิมเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับอ่าพระปิตาหลวงพ่อแก้ววัดป่าคาเลนะครับพิมพ์ปั้นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ปั้นพิมพ์ใหญ่ นะครับ วัดป่าคาเลพิมพ์เล็กครับ อันนี้วัดป่าทะเลพิมพ์เล็กนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับบางทีก็ลงวนไปวนมานะครับเผื่อพี่ๆที่มาใหม่นะครับมองไม่เห็นนะครับก็เอามาไลฟ์ขยันไลฟ์ให้ทุกวันนะครับนี่ครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับปั๊มซ้ำสวยๆนะครับอันนี้ปั๊มซ้ำสวยนะครับไปไวๆนะครับไปไวๆนะครับไปไวๆนะครับนี่ครับหลวงพ่อการกระไหลทองนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับหลวงปู่ทวดคอน้ำเต้านะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับสภาพใช้หน่อยแต่ว่าสวยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเลี่ยมเงินนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเลี่ยมเงินนะครับ อ่าชินราชซุ้มเส้นคู่นะครับกุลงทอนะครับชินราชซุ้มเส้นคู่กุลงทอนะครับอ่านะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก็สวยนะครับ ต่อไปนะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับนี่ครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะนะครับหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะนะครับนี่ครับถูกใจแอดไลน์มานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดห้าหกหนึ่งหนึ่งหกเก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์โลเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมอ่าต่อไปนะครับพระเชียงรุ้งนะครับนี่พระเชียงรุ้งชินเงินเก่าๆนะครับเป็นพระเชียงรุ้งชินเงินเก่าๆนะครับอ่าหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดรุ่น รุ่นอ่าพูดผิดนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทวดสมณศักดิ์เลี่ยมเงินนะครับ อ่า พระร่วงนะครับเนื้อชินเงินนะครับไวหน่อยต้องขออภัยนะครับไวหน่อยต้องขออภัยเพราะมีมีเยอะมากเลยครับตอนนี้ทำไปทำมาพระเลี่ยมเงินร้อยกว่าองค์นะครับสองร้อยจะเมา <coughs> จะเมาก็ได้นะครับผมจะเมาก็ได้นะครับ นะครับ <laughs> ทุนก็อยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะครับพระเลี่ยมเงินนะครับนะสวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มาแล้วครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพานนะครับอันนี้หลวงพ่อพันธ์วัดบางสะพานนะครับ ถูกใจแอดไลน์มานะครับพี่ๆศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้านะครับจินราชอินโดจีนนะครับจินราชอินโดจีนนะครับเนื้อกระไหลทองสวยๆนะครับ แอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หก เก้านะครับปั๊มซ้ำอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ครับปั๊มซ้ำอีกองค์หนึ่งนะครับดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ชอบนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาเลยครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับรูปไข่รุ่นสองนะครับรูปไข่รุ่นสองนะครับ อ่าอันนี้นะครับราหูแกะนะครับราหูแกะหลวงพ่อน้อยนะครับนี่ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบนะครับ นะครับถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับดูให้ชอบนะครับผมอ่าต่อไปนะครับเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์อีกองค์หนึ่งอันนี้พระกิ่งเฉลิมพลนะครับอันนี้พระกิ่งเฉลิมพลนะครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆเก่าๆนะครับอ่าพระปิตาเมฆพัฒน์นะครับพระปิตาเมฆพัฒน์นะครับ นี่ครับผม หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เลื่อนเลื่อนสมณศักดิ์อะไหล่ทองนะครับมีสององค์นะครับสมณศักดิ์อะไหล่ทองนะครับนะมีสององค์นะครับนี่พระปิตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะครับ <coughs> ถูกใจแอดไลน์มานะครับพี่ๆนี่ครับพระกิ่งวัดสุทัศน์อีกองค์หนึ่งนะครับ จีวรลายดอกนะครับถูกใจแอดไลน์มาเลยครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับผมขอบคุณครับ